อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจและติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ก็ให้เพื่อนมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ มาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อทำอ่าหากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail โดยตรงได้จากด้านล่างนี้นะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่สมัครผ่านทางช่องทาง Gmail ก็ลงชื่อจากด้านล่างนี้นะครับ พอเข้าในในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของทางเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการอ่านกันก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจกฎและการบริการของทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ นี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิก ที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้ทำการเลื่อนลงมานะครับ และเลือกเป็นเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการ แรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆนำนำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่ก็ง่ายมากนะครับทำไปที่หน้าเพจของเรานะครับทำการเปิดถูกใจและติดตามนะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์มามานะครับมาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับก็ระบบก็จะแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขอ่าออเดอร์ของเรานะครับ ที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ อ่าในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่าสแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอนอ่าตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมีอ่าเหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่าบริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่าหารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริอ่าบริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอด ที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์อ่าตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หากอ่าเพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยัง การอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นหัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการการสั่งซื้อการเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัสออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปก็ไม่นานมากนะครับ ก็ได้ ผู้ติดตามของเรานะครับ จาก หนึ่งพันสามร้อย ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทั้งถูกใจและก็ติดตามเลยนะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเพจนะครับ เปิดการมองเห็นนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ